เย้
กระดัง
ปิ้ว
แล้ว
ไอ้เหี้ยด็อกเตอร์ทุเรศหายชื่อ ผมไม่เคยเล่นแล้วแบบ ติด top 10ด่านไอ้เหี้ยนี่เลย
ฮะ
เล่นยากชิบหาย แคมหาย จะรู้เยอะไปไหนวะ ยังไม่ลงบ้านเรียกกูยังไม่ลงบ้านเรียกกูยังไม่ลงบ้านเรียกกู เหี้ย
มาที่ติ๊กเลย แม่งมีปืนดีพีกองมา
รอละ
เอ้าหลุด เอ้ยไม่ใช่หลุดหล่น
พี่เอาดีพีไปเนี่ย
เอาวะถ้าไม่เอาเดี๋ยวเอาไปเอา แม่งหล่น
เก็บมาก่อนแล้วกัน
เอาไปเลยก็ได้
อ๋อ
ไม่มีคน
โอ้ยเหี้ย ความคิดเป็นแบบขี้นะเฮ้ยบ้านบนชั้นบนสุดมีของ กระสุนทองอะไม่อะไร
ขอปืนหน่อยเฮ้อะ
มีเอเคแล้วอยากได้กรอบมากเลย
มาจะเพื่ออะไรตอนนี้มี M16 มาร์ค เฮ้ยมาร์ค กูขอเล่นได้เปล่า
ได้ดิ
เจลูเอากระสุน เอาไปใช้ก็ได้ เจลู
ก็
เอาว่ะ ได้ M24 แล้วพี่บอกเลยว่า
เจมสองสี่อีกแล้วใช่ไหม
ตายแน่นอน ใช่ผมขโมยมาร์คมา ไปบอกมาร์คนะ
มึงกูอ่ะให้มึงนี่กูมึงมาขโมยกู
คนหายหมดเลย
เงียบแล้วน่าจะมีละ
ผมตัด M24 แล้วมันแบบมันกลัวพี่ เหี้ยมอสหายเลย
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนพี่อะ
ตรงกลางไม่ค่อยอยากเข้าไปเลยซับซ้อน อยู่ตรงกลางแหละ ที่ยิงเนี่ย
อยู่ริมๆแล้วก็รอ ให้อยู่ในวงแล้วเนี่ยอ๋อ ที่มันมืดจังวะ มีเกาะต่อนะ
เดี๋ยวละในตึกมีในตึกมี
จากไหน
หน้าผมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันไม่ใช่ปืน โอโตเกะ
เนี่ยพี่ตึกเนี้ย ตึกอันเนี้ย โคตร
เราไปแล้วขอเก็บปืน
ตรงกลางนั่นแหละ
เฮ้ย
ก่อน
นั่นแหละนั่นแหละเออ เออ
สนมอีดอกทอง
มันเล่นยากเว้ย
ยากจริง
ผมจะไม่เข้าไปตรงนั้นเด็ดขาด
พยายามล้อเข้ามาเนี่ย ได้ยินเต็มเลย
ข้างล่างมี M4 นะเติ้ล
อยู่ข้างๆพี่เนี่ย
เติ้ลนะเปล่า
เป็นไร
M4
เฮ้ยเหรอพี่เสีย
มี
เฮ้ยต้องไปช่วยโอ้โห พี่ทางขึ้นหาย เติ้ลมาขึ้นทางไหนได้วะ
ต้องมาว่าโอ้โหเขาเอาเรื่องจังวะ
<laughs>
ใช้เคสอะ
ต้องโอไม่ต้องเอาแล้ว M2 M4
กูไม่เอาแล้วข้างบนมีกระสุนเขียวอยู่สาม
เราขึ้นยังไงวะจะขึ้นไปช่วย
มันตายหมดแล้ว
อ้าว
เออเดี๋ยวเขายิงแล้ว
เฮ้ยยังมี
ปราก เหี้ย
สรุปมี
มี
เจริญพรญาติโยม
มีคาด้วย
เห็นกอสองผมอยากไปเก็บอะ พี่เสียจะเล่นขาหรือ
อะไรวะเสียงใครวะ
M2
ฮะ
พี่เสียเล่นขาหรือ M24
หน้าผมหน้าผม
อยากเล่นอะไร
คามากกว่า
กี่ตัวกี่ตัว ทางลงอยู่ไหนวะ
เต้นระวัง ตรงบันไดเจอ
ตรงไหนวะ
เนี่ยตรงบันไดเนี่ย
งาม จะเล่นM24ก็ได้เดี๋ยวพี่เล่นคาก็ได้
นี่ก่อน yes ไม่แต่ผมถนัดคามากกว่าเอ้ย
มันก็เอามา
ไม่เป็นไรพี่เล่นคาไปเลย
โอเค
อยู่ดีสมองผมมันก็กลับได้ ส่วนเขียวเต็มเลย เยอะขนาดนี้กูเล่นแล้วไอ้เหี้ย ขอกระสุนเขียวหน่อยจ้า
ห้องข้างในอยู่โคตรเยอะเลย
นี่เหลือวะกระสุนเขียวอะ
พี่มีมา
นี่ไงต้นห้องในไม่ได้เก็บมา
อ่ะ
เนี่ย
อุ้ยขอบคุณครับ เหลือปะหรือว่าพี่ใช้
เป็นห้องซ้อมได้เลยเนี่ย
สอง ปืนหาเดี๋ยวไม่มี
หมดเมืองยังวะเนี่ย
ก็หมดแล้วล่ะพี่ ไม่หมดก็เรียนไม่โตแล้ว
นะ
เนี่ยพี่คายผมมันรวยใช่ไหม
ขาดท้าย MC ว่ะ
ปืนหา ไม่ใช่ปืนนี่ไงมาท้าย
เจ
ใช้ค่าเรียนต่อฟรีเหรอคามากเลย โอ้ย
มาเรามา M24
M24 อยู่ไหน M24 อยู่ไหน
อ่ะใช้ไหม มา
พี่ใช้ไหมอะพี่
ใช้ขาก็ได้
มาท้ายอยู่นี่ เก็บลงไปให้แล้วกัน เอ้า เอ้า
มามามา
แล้วแต่ละ
Thank you.
ทำล่าหาคอมเพนเดียว
ไปไหนต่อ
ไหนพี่ M4
นี่มีกระสุนอีกประมาณ
M2 M24 อยู่นี่ ติ๊กละ
ทีนี้แหละมึงฟูกันทั้งชาติ
นิ่งนิ่ง
ปืนแม่งเยอะ <laughs> มาหายไปหมด สักพักหนึ่งแม่งค่อยน็อกทีละคนสอง
มาพี่ไหน M4
แล้วก็หาย เลย
อยู่บนนู้นน่ะติ๊กไว้อะ ในตรงกลางปีนกล่องนั้นสองอันนั้นไป
ไหนวะ กล้องนี้
บนสุด
นี่นี่นี่ เออปีนเข้าไปตรงนั้น
โอเคครับพี่
เข้าวงกันไหม มีพี่เจียกับคาสีส้มของเขา
ไป
ถ้าเจอคอมเพนต์บอกหน่อยนะครับ
เจอพี่
แค่ตั้งกา เอาชิบหาย จริงไหม
นี่ใส่อยู่
เวลาใช้อะไรก็ได้ ทำไมพี่เจียผมเจอยา ยาเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิต แต่แม่งเล็กเดียวผมชอบ แต่วงแม่งบีบไว้ชิบหาย นักทำอะไรกันคะพี่เทียซ้ายมีคน
ตรงใครตรงใคร
เฮ้ย
แป๊ก
อยู่ไหน ฮัลโหล
บ้านซ้ายเนี่ยพี่เทียตรง
ซ้ายกู
แล้วน้ำเงินเหรอ
ครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวยพี่
ไอตัว
มีอีกมั้ย
หน้าผมหน้าผม
ในบ้านในบ้านในบ้าน มาเอาเลย เราโดนแน่ๆต้องโดน ได้ต้องโดนสวย สวยดิ หมดแล้วมั้งเพื่อนแม่งน่าจะไม่อยู่แล้ว โอ้ยเหี้ยแม่งเดินออกมาพอดีแม่งยืนมองประตู <laughs> ที่กูยิงแม่งเลยสัตว์ยืนมอง ยิงเขี้ยววงจะแดกตูดแล้ว
วิ่งทันอยู่ช้ามันช้า
วงไม่วง ซึม
ทันปะวะ
เฮ้ย
ทันดิ
เฮ้ยวง เออ
อะไรวะ
นี่เข็ม โอ้มีแต่เพลงคิลเลอร์ใช้รู้สึกใจ กูยืนรอนอกวงนี่เนี่ย ยากมากเลย จะรู้สึกเสียดายน้อยๆเลย ค้างโอเค ตอนนี้มันต้องท็อป10สักหน่อยแล้ว
3 คิวแล้ว
อ้าว
ใครยิงอ่ะ
SW ป่ะ แถวๆนั้นผมว่า
ใช่ป่ะ
ใช่สิ
อุ้ยมีหุ่นน่ากลัว
มีแม็กเทพแบบเทพแบบมาร์กอยู่บ้าน บ้านเล็กๆแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
บ้านหนึ่งชั้น นั่นก็หนึ่งชั้นสักหลังหนึ่งบ้านเล็กๆโอเค
เก็บละ
ปืนใหม่มันก็ดีเหมือนกันนะ ผมยังไม่เคยลองใส่
เอ๊ะ
แบบนี้แม่งชอบนอนนะเลยโคตรเบื่อเลย
ชอบเต็มไหม
เห็นผมติ่มจะทิ่มผมเฉย
เออ
ทีมอะไรอ่ะ
ทีม
มีคูณเยอะๆขอนะเฮ้ยคูณ 3
ไอ้เติ้ลทำไงนะที่มันปรับไม่ให้ไอ้นั่นอะ
อะไรอ่ะ
ไอ้แมปอะ ลองไป
ใน setting กูเดี๋ยวกูดูให้แล้วนึง เฮ้ย
Dynamic Zoom ป่ะวะ
เอออันนั้นแหละ มันปรับออฟ
กูยังสูบได้เหมือนเดิม
ออกความ
กด N
อุ้ย ไม่หมายถึงว่ามันจะไม่ปรับแบบซูมเข้าให้ไง
ให้เอง
เออมันก็จะแบบธรรมดาอย่างนั้นแหละแต่ผมเอ็นนี่ใช้ได้เหมือนเดิม ไอ้ห่านเป็ดยิงกันสนุกเลยรอรับแม่ง
ใกล้ๆเลยนะ
มันอยู่นอกวงนะพี่เสียเราก็รอรับมันได้อยู่
เป็นป้อมปะ
เฮ้ยมีคน หน้าผมน็อกหนึ่งน็อกเจ็บ
ตรงไหน
หน้าผมหน้าหินเลยหน้าหิน พี่เดียช่วยหน่อย
น่ารัก
เห็นนี่เหรอ
หินหน้าผม พี่อยู่กับนิกกี้ไลออน
เดี๋ยวละ
พี่เดียยิงขู่พี่เทีย
เต้นยิงไว้เต้นยิงไว้
เออเต้นยิงไว้ให้พี่
เข้า
สวย สวย
ต่อ เฮ้ย
ซ้ายมา ซ้ายมา
สวยสวยสวย
สวย เต้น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 
พี่เชียร์กัน
เต้น
เชียร์น้องสองแล้ว
เออใช่
เชียร์มากูกาดเลยเกือบบอดแม็กไอ้สัตว์
ระวังไอ้พวกนั้นนะที่นั่งยิงกันอะ
ว้าว
เนี่ยมีคอมเต็มเลย
คอมเหรอพี่สเปคอะไรอ่ะ i7 700ป่ะ
ฮะ i7 i7
โอเคพี่
เชียร์
การ์ดจออะไร1080 Ti
ใช่
1180แล้วจังหวะนี้
แป๊บนึง ทำไมกระเป๋าเต็มวะ มีศพตรงนี้น้องศพหนึ่งอ่ะ
โอ้ยหลัง
เฮ้ยหลังเข้าแล้ว
โอ้
สวย
น็อกสามแล้วกู
เดี๋ยวไป
ชุบได้ไหม
น่าจะได้
ชุบดิเติ้ล
ต้องหันทางเดียวกับพี่อ่ะ
เหี้ย เสียวตูด กูที่มัน support ทีมที่แท้ true นะ
ชับชบเลยเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งเลย
ชิดมาแล้ว
มันชาร์จ
เฮ้ยเติ้ลใหญ่ให้มันซ้ำ
อีเพื่อนกูไม่ได้เล่นมึงไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยพี่เดีย
ไอ้ไม่กูเอาหน้าทะลุมาไอ้เหี้ย
แม่งไอ้บุญบิดที่ปาย
โอ้โทษเลย
หน้าทะลุไม้ไปดิเหี้ยไม่เป็นไร
โทษทีแม่งนะ ไปโดนเขาน็อกอีก
เอาหน้าทะลุไม้ยิงกูไม่ตายดิโค
มีเกาะปะ ศพมันอยู่ไหนบ้างเนี่ย
ผมแตกเลยฝั่งต้นไม้ตัวหนึ่ง ข้างข้างข้างหินนะพี่เสีย
ข้างๆอะไรนะ
ข้างหิน
หิน หินหิน
มีเกาะมีเฟเดตนะ
หมอเอามันมีเป่าไม่เป่า
เกาะสาม
เกาะหนึ่ง ไม้ปิดปากแล้ว
เกาะหนึ่งเหรอเดี๋ยวมาก่อน
ก่อนหนึ่งแบบไม่
ไม่ช่วยอะไร
สภาพดี โอ้โชคดีกูยิงแล้วกูถอยเข้าต้นไม้ ชาติเลย พยายามเลยเฮีย มาแล้วคาคุณสี่กู บอกเลยว่าจังหวะเนี้ย ต้องยิงไม่โดน
โคตรโกงความตายเลย เออ
<laughs> ตอนนั้นเกิดจะตายแล้วผมชุบทันแล้วเมื่อกี้ผม ชาติแล้วมาก็โดนยิงตายห่าไปแล้ว ไม่เป็นไรมาร์คนายจะแบบนายจะอยู่ใน
ซ้ำด้วย
skill เราเสมอ นายจะเป็นหนึ่งในผู้พัฒนา skill ของเราให้เราเล่น2%
ไป
มีคนยิงกันเนี่ยพี่เที่ยวผมเสียวมากเลย
อ่า
กลัว ทำไมมันดูวิ่งไวๆวะพี่
ไม่ไหวอ่ะ
รู้สึกมันวิ่งไวๆปกติ
เป็นน้ำเปล่า
ไม่นะผมมันไม่ได้ทำ ยิงกันมันแพรบเลยนี่
เอาไง
ก็ส่องอุ้ยซ้ายมีอีกพี่เทีย แม่ยิงกันมันบรื้บรื้นี่ เราแจมดีไหมพี่เทีย
ไปเดี๋ยว
เรารอหาตัวลาดไหม
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
น่าจะเป็นอะไรที่คุ้มกว่า
พี่ว่ามันอยู่ในบ้านนะพี่ว่ามันอยู่ในบ้านนะ
แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยมัน เดี๋ยว
มาบ้านนี้ดีกว่าอยู่ในหมอก
โอ้ผมกระตุก
เฮ้ยท็อป10เว้ย
เออท็อป10แล้วไอ้เหี้ย นานทีจะได้แม่โจ้ยสลัม โอ้ยกระตุกไอ้สัตว์ โชคดีนะมีคาเก็บเสียง
ต้นเนี่ยอยู่นาน หัวแตก
หัวพังไม่รู้ตัวนะไอ้เติ้ล
เฮ้ย
ไม่โดนยิงมันโดนยิง
ไหนอะ
วันคานั้นหนึ่ง
หาตัวไม่เจอต้นไม้ไหน
ปัดขึ้นไปละ ควยตะกี้เคาะไม่โดนแม่งเลย
ขวามานะ
นั่งขอพัก อยู่หลังหินปะ
เอาหินครับ
มีM24ใส่จุกตัวนึง เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันเอาไม่ใช่นี่หว่าคนละตัว
ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่เออ
โหสี่สัตว์
วงมันด้วยนะโอ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเจ็บ
<laughs> ไอ้เหี้ยโดนมันเฉยเลย
เดินไม่ต้องไปขวามานะ พี่เทีย
อยากวิ่งเข้าวง
นี่
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เล่นขอบวงดีกว่า
มีการโผล่หัวกัน
น่ามีควันมีควัน
อย่าเปิดจุดอะเล่นเล่นช้าๆ7 คนสุดท้ายครับจังหวะนี้นิกกี้ไลออนกับเทคนิคเขาจะทำยังไง
เจอหลังวะ
ต้องใส่ผ้าพันคออะไรวะ
บันดาน่าผ้าพันคอสีแดง
ไอ้ฝั่งนู้นไม่มีคนวิ่งเข้ามาเลย
แต่มันก็ยิงกันอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
มันออกฝั่งนู้นหมดแน่เลย
มันอาจจะขึ้นแล้วไง
ออกฝั่งนู้นหมดแล้วแน่เลย
ค่อยๆขยับอ่ะนั่นไงข้างบน เดี๋ยวเอาเว้ย
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
6 5
น็อกน็อกน็อก
มีอีก
ยาไปตรงไหนพี่เทีย
ปั๊มเลยปั๊มเลย
สาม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 มา สวยสาม สวย เติ้ลเติ้ลน้องด้วย
ไม่ต้อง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 มาไม่ต้อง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 มาไม่
3 2 3 2
ผมปาระเบิด
เติ้ลเติ้ล
พี่ปั๊มเดิน
ช้าๆเติ้ลใจเย็นใจเย็นเพื่อน
หมอกใกล้ๆ
ต้องแชมป์ต้องแชมป์
น่าจะตีสุดท้ายมั้งสามคนเนี่ย เสียเปรียบมันเนี่ย
พี่เทียวให้แชมป์นะพี่
โอ้โห
ไอ้เชี่ยกูไม่มีหมวกนี่ว่ายัดแม่
ไม่ต้องห่วงหมวกไม่ต้องเกี่ยว ลำลองไปอีกทีสวย2 2 2 2เว้ย เอาเว้ยนิกกี้ไลออนสู้สู้สู้
หุ้ยหลังพี่
หลังเข้าหลังเข้าเติ้ลเติ้ลช่วยพี่เทีย
หินหินหินหลังพี่ไตเติ้ล
มันออกซ้ายแล้วพี่ เติ้ลมึงต้องช่วยอ่ะไม่ช่วยมึงจบอ่ะ พี่เทียจบ
มาโดนหมอก
พี่เดวิ่งมาได้ครับผม
สวย เหลือตัวเดียว
ตัวสุดท้ายพี่ขอปั๊มเลือดได้ไหม
ได้ครับผม
เติ้ลลองขวามา ข้างหน้ามาเติ้ล
อยู่ไหนวะ
แล้วเอาเนี่ย สายเนียนปะวะ
ไอ้หน้า
เยี่ย
<laughs>
Yes sir.
โอ้